โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยฮะทุกคนครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีนย่อนะครับผมนะเซิร์ฟที่เจ็ดหนึ่งหนึ่งนะครับผม ก็วันนี้อย่างที่ตามชื่อคลิปเลยนะผมที่ผมเขียนเอาไว้นะผมนะวันนี้เราจะมาสุ่ม อ่าอาวุธอัศวินนะผมนะ ยู อาร์ นะครับผมนะที่เราสัญญากันไว้ว่า เราจะสุ่มตัวนี้กันนะผมนะส่วน ราชาที่ลึกเนี่ยไว้เป็นคลิปของเซิร์ฟไทยกันละกันนะผมนะโอเคก็อย่างทุกคนเห็นครับตอนนี้ผมกลายเป็นเจนอร่าง เอส อาร์ นะผมนะผมต้องการเปลี่ยนโดยด่วนเลยครับผม ก็เปลี่ยนเป็นอะไรดี เปลี่ยนเป็น อีกร่างหนึ่ง ร่างที่โตขึ้นอ่ะเจนอร่างธรรมดาที่ โตขึ้นกลายเป็น เอส อาร์ นะผมนะโอเค ส่วนตัวดำเนี่ยเราเอ้ยไม่ใช่ตัวดำพูดผิดตัวอาวุธนี่ผมมีครบแล้วนะผมนะแล้วก็วันนี้เป็นวันที่ผมต้องลงอีกคลิปหนึ่งครับผมนะอันนี้น่าจะเป็นอ่าคลิปสุ่มอาวุธผมไม่อาจจะลงก่อนที่จะเป็นคลิปรายวันหรือไม่ก็อาจจะ ลงช้ากว่าคลิปรายวันนะผมนะเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะผมเพราะวันนี้มีสองคลิปนะครับก็คือคลิปดูอันดับของผมนะครับแล้วก็คลิปของสุ่มอาวุธของอัศวินจักรกลนะผมนะโอเคนะทุกคนไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไม เอ่ออ่าในอะไรวะ <coughs> ในการดูอันดับเนี่ย ผมถึงเอ่อมีอาวุธของอัศวินนะผมนะก็ไม่ต้องตกใจอะไรนะผมนะโอเค มาเราไม่พูดพร่ำทำเพลงกันแล้วเป้าหมายของเราชัดเจนแล้ว คือ ผมอ่ะอยากได้อาวุธของ เอ เอส อาร์ มันด้วยไงประเด็นเนี่ยเนี่ยผมอยากเปิดอ่ะมันเท่มากนะตอนที่มันมาใหม่ๆผมจำได้แล้วก็ผมคิดว่าตัวมันนี่เล่นยาวมากเลยนะ เอ เอส อาร์ เนี่ยนะตัวตัวธรรมดามันนะก็เล่นยาวนะเอาจริง ตัวรถรถแบบขี่ได้ผมนี่อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะผมนะ <coughs> นี่ปาดปาดมาชุบพืบอือหือ อ่าเห็นแล้วเปรี้ยวปากเลยทุกคนนะ เอาละมาสุ่มเลยแล้วกันเท่ดีครับผมนะมีเวลาอยู่ประมาณ อ่ารวมถึงวันนี้ก็เจ็ดวันนะผมนะก็ การันตีนะผมนะเอาไม่เชื่ออ่าเนี่ยหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกแล้วก็เจ็ดนะผมนะแต่มึงจะเขียนแปดรอบหาพ่อมึงเหรอเฮียถามจริง โอเคไปแล้วผมรอบที่หนึ่งครับผม รอบที่หนึ่งโอเค รอบที่สอง รอบที่สาม รอบที่สี่ รอบที่ห้า เฮ้ยอาวุธไม่มาเหลือร่างธรรมดาเนี่ยรอบที่หก รอบที่เจ็ดรอบสุดท้าย ใช่ปะ เดี๋ยวดูก่อนใช่ไหมเนี่ย ไม่ต้องอีกรอบนึงมาอีกรอบนึงไป อาวุธมาไหมอาวุธธรรมดา เฮ้ยอาวุธธรรมดามาแล้วโอ้โหกว่าจะมาตกใจนึกว่าจะไม่มาซะเลย เออมึงมาหน่อยก็ได้ห่าเอ้ย เคผมได้อาวุธแล้วนะผมนะ <coughs> ได้เวลาไล่หวดไล่ปาดกันแล้วล่ะครับน้องๆ โอเคเดี๋ยวผมค่อยไปอัพแผ่นทักษะผมนะโอเค เรียบร้อยครับผมการันตีแล้วก็เปลี่ยนหน้าได้เลยครับผม โอเค มา บอกเลยว่าสนุกแน่มึงงานนี้ ปั้นให้สุดแล้วอยู่ที่โดนต่อครับผมว่าไม่ใช่ฮะ อันนี้อัพยังอะอัพได้ไหม ไม่ได้นะผมน่าจะไม่ได้โอเค มาแล้วครับผม โป๊ะพลังขึ้นมานิดหน่อยครับผมนะแต่ มันไม่ได้เพิ่มแค่ตรงนี้นะผมนะเดี๋ยวคนก็รู้เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ย มันโคตรจะแข็งแกร่งและอันตรายเอาละผมจะไปลองกับ คนนี้แล้วกัน นะผมอยู่อันดับเจ็ดอยู่ตอนนี้เดี๋ยวค่อยไปดูในคลิปเอานะผม ผมขอลองกับคนนี้แล้วกัน ไปครับผม แล้วก็ศึกดวลฮีโร่เดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปอีกทีหนึ่งครับผมนะ มา <coughs> ไหนดูซิว่าอัศวินของเราเนี่ยมันจะอึดขึ้นหรือแรงขึ้นหรือเปล่ามาดูกันนะผมนะหรืออาจจะขี้โม้นะฮะ โม้ให้ มา อย่างก่อนอย่างก่อน กำลังมาแล้วกำลังมาแล้ว อัศวินจักรกลของเรา มาเนี่ยผมแบบเท่ๆครับผมยังยังยังอีกทีนึงอีกทีนึง มาแล้วผมลงมานี่ปุ๊บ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 อืมโชว์หน้าแบบเท่ๆหนึ่งที <coughs> ยังไงครับผมจะสู้ได้หรือเปล่านะอีกประเด็นฮะ พวกฝั่งตรงข้ามอึดเอาเรื่องนะเอาจริง เอาผมปาดมาดมาดมาดอืมหูย มันคิดเท่าไหร่แปดล้านไหม ตัวผมปั้นไม่สุดนะทุกคนนะแม่งแปดล้านว่ะ แล้วก็บับก็ให้อื้อหือ โอ้ยอัศวินผมแม่งตายเลยเหรอ หูย หูยไล่หวดอือหือ เฮ้ยอัศวินผมตายเลยเหรอวะฝั่งตรงข้ามมันแรงเกิน โห โล่โล่ถึงกับหายเลยอ่ะ เขาน่าจะปั้นสุดเหมือนกันนะผมนะ ต่างคนต่างปั้นสุดนะผมนะ โอ้ย โคตรแรงนะครับฝั่งตรงข้าม <coughs> ใส่สุดจัดเลยนะผมนะ โอเคมา ยังไงครับผม ฝั่งตรงข้ามโดนป๊อก skill อยู่ครับ โอเคมาอีกรอบนึง ที่ผมเอามาเอามาชิบะมานี่คือมาตัดลูกไฟฝั่งตรงข้ามทุกคน แล้วก็เพิ่มลูกไฟให้ตัวเองแต่ว่ามันตัดไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะฝั่งตรงข้ามมันมีตัวที่มันเพิ่มลูกไฟอยู่แล้วไง ก็เลยเหมือนเหมือนแม่งไม่ได้ช่วยอะไรเลยอะตอน มาโอ้ <coughs> บับก็ให้ปุ๊บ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 อือหือแปดแสน ไม่แรงเท่าไหร่เนี่ยดูว่าเลือดมันน้อยวะเลยเลยไม่แรงครับผมนะ โอเคราชาของข้ามปาดมาแล้วผม ดอกนี้อือหือโคตรแรงเลยนะผมนะ ปาบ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 อือหือหนึ่งล้านโอ้โหปาดเหมือนไม่ค่อยแรงปะเนี่ย <laughs> เหมือนตัวผมมันมันสู้ราชาเทเลลึกไม่ไหวนะผมนะสงสัยต้องรอตัวใหม่ที่ต้องอ่าเข้ามาแล้วทุกคนนะเพราะผมรู้สึกว่ามันช่วยไม่ค่อยไม่ค่อยได้แล้วผมตัวนี้ โอ้ แต่มันก็ยังเล่นได้อยู่นะสำหรับผมอะ หรือว่าเพราะผมปั้นไม่สุดจริงๆอะเดี๋ยวผมต้องลองปั้นให้สุดอะทุกคน ผมรู้สึกว่ามันแรงได้อีกนะมันมันแรงได้มากกว่านี้ทุกคน แต่เหมือนผมปั้นไม่สุดไง โอเค แล้วก็วัคซีนแมนผมกะจะเปลี่ยนแล้วรอบเลยเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนอีกทีนึง ผมอยากผมอยากได้ตัวเดวิดตัวอื่นที่มันไม่ใช่วัคซีนแมน มาขอรออีกทีนึง ปะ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 ปุ๊บอือหือเจ็ดแสน damage มันเบาเพราะว่าฝั่งตรงข้ามมันมีไอ้อันนี้ไงราชาเทเลลึกอะทุกคน โอเค ผมว่ารอบนี้ทีมเราน่าจะตายนะทุกคน แล้วก็บับก็ให้อือฮือโคตรแรง ปาดปาดปาดอืมหนึ่งล้านอีกแล้ว <laughs> damage ทำไมมึงมาดับมันเบาจังวะ เดี๋ยวกูคิดไปเองวะเนี่ย ผมก็ใส่เซ็ตเลือดหมดแล้วนะโอ้โหหนึ่งล้านมันจะพอที่ไหนอะไรเหี้ย skill มัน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 ไม่ได้เวอร์แต่มันจะค่อยๆตอดทุกคนเข้าใจไหมตัวมันอ่ะมันจะมันจะค่อยๆตอดไป โอเคครับผมมา บับก็ให้ ไปต่อผมอัศวินยังไงครับ บับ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 ก็ให้โอ้โห โล่เด็กมึงเจาะเข้าจริงปะเนี่ย โอ้โหผมผมไม่เห็นผลไอ้นี่เลยนะผมนะ หรือว่าผมต้อง ยังไงอะ ผมว่าต้องรอศึกดวลฮีโร่อะทุกคน บับก็ให้ไปแล้วหนึ่ง โป๊ะ ดอกนี้หนึ่งล้านก็ผมโอ้โหยังได้อยู่ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ทุกคนหนึ่งล้านนะหนึ่งล้านนะยังได้อยู่ ยังได้อยู่อย่าเพิ่งใจเสียอย่าเพิ่งใจเสีย อืม <coughs> เรายังมีหวังอยู่ทุกคนอย่าเพิ่งใจเสียเว้ย มาเอาใหม่เนี่ยสวินเอาให้กูชื่นใจหน่อยดิ ปาบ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 ก็ให้โอ้โห มึงเบามาก เจ็ดแสนไอ้เหี้ย อือหือกูต้องใส่การบัฟส้นตีนอะไรให้มึงเนี่ยมึงจะได้แรงวะเนี่ย ตัวที่ปั้นเน้นเลือดที่แม่งมันลำบากจริงๆทุกคน ยิ่งเป็นตัวที่เป็นเป็น damage จริงด้วยนะแม่งปั้นยากมากนะทุกคน บับก็ให้ อือหือตายคู่เลยทีนี้ เหลืออีกสามครั้งผมในการเกิดนะผมนะ โอ้โหแต่ตอนที่ผมดูผมน่าจะแพ้นะเนี่ย ดูทรงแล้วนะฮะ หรือว่าพลังมันห่างกันเกินไปวะ คลิปนี้ผมผมรีวิวแบบว่าอัศวินจักรกลยาวๆแล้วผมนะ โอ้ผมอยากรู้ว่ามันมันเก่งได้ขนาดไหนกันแน่นะผม ปาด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 ก็ให้ ตายครับผม เราก็ปาดอีกปาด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 เข้าไปอุ้ยเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยเริ่มแรงแล้วเว้ย เริ่มแรงแล้วเว้ย ขี้โม้แล้วเริ่มขี้โม้แล้ว ปาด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 ให้อืม damage มึงโคตรขี้หมาเลยตอนนี้ โอเคอ่ะมา งัดหน้าดี โป๊ะฮือโคตรแรงเลยสัตว์ยัดต่อก็ผมอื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 มโอ้โหแต่ว่า ปัญหา ปัญหาใหญ่ตอนนี้เริ่มมาแล้วทุกคน เพราะว่าไอ้ราชทีลึกมันยังไม่ตายทุกคนนะ ปาดก็ให้โป๊ะโอ้โห กูว่าทีมกูแพ้นะเนี่ย ผมว่าผมแพ้นะ ตัวของข้ามันต่อยแรงจริงทุกคนหมดแล้วทุกคน โอ้โห ปึ๊บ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 อือหือ หมดแล้วทุกคนราชาทีลึกแม่งแรงจริงทุกคน ผมต้องหาตัวที่แบบว่าสู้กับราชาทีลึกได้ทุกคนนะโหแม่งโคตรแรงเลยครับ ต่อยแรงจริง โอเคเราไปหาคนอื่นที่มันสู้ได้เออคนนี้มาคนนี้อยากโดนตอดอ่ะทุกคนมาดิ ขอแบบตอดแบบเยอะๆเลยนะ มา โหแม่งสู้ไม่ไหวจริงว่ะทุกคน ขอโดนตอดหน่อยครับพี่ <coughs> บับขอให้ยังไงครับ โอเคซุปเปอร์ดาร์กชาย แล้วก็ อาร์มด้วยเด็กจักรพรรดิเด็กครับผม <coughs> เดี๋ยวขอกินน้ำกัน โอเคชื่นใจแล้ว บับก็ให้อือหือ โบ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 ก็ให้ เหมือนจะแรงนะ <laughs> เหมือนจะแรงเหมือนจะแรงอืม <coughs> เอาตรงนั้นถ้าผมมี จี โฟร์ แล้วผมเอา จี โฟร์ เข้าแล้วเอาจริง แล้วก็เอาวัคซีนแมนออกแล้วผมใส่เป็นโจซี ผมจะให้มันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า มันเป็นตัว damage อะทุกคน ศึกนี้แม่งดวลดวลนานจริงไอ้เหี้ย ผมอยากรู้ไงว่ามันมันจะเป็นยังไง ทุกคนไม่ได้ยินเสียงในคลิปใช่ไหมทุกคนดีแล้วไม่ต้องยินไม่ต้องได้ยินหรอกทุกคนมันมันบั๊กมันบั๊ก คือผมเบาเสียงคลิปแต่ว่าเสียงคลิปมันดังกว่าเสียงผมอะผมก็เลยแบบ ไอ้เหี้ยมันถ้ามันดังกันมันจะกลบกันทุกคนผมก็เลยไม่เปิดเสียงในเกมเนาะ อาจจะเงียบเหงานิดนึงนะครับ โอ้โห ปาดก็ให้โอเคนี่ธรรมดาผมแค่ไล่โจมตีเฉย โอ้แต่โล่มันคูณคูณสองคูณสามว่ะแถวหน้าแม่ง ป้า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 ปูโอ้โห โล่ยังไม่แตกเลยเหี้ยมึง มึงเก่งจริงปะเนี่ยกูเริ่มใจเสียแล้วนะ กูถามจริงอัศวินกูกูปั้นมึงก็น่าจะเกือบจะสุดนะแต่ทำไม มันเหมือนมันไม่แรงวะมันเงื่อนไขมันคืออะไรอ่ะ มันต้องใส่แผ่นทักษะกี่ใบวะเหี้ย ผมรู้สึกว่าการปั้นเลือดเนี่ยมันง่ายกว่าการปั้นโจมตีป่ะวะแล้วทำไมมันมันปั้นยากอย่างนี้วะเนี่ยเหี้ย โหแม่ง ซุปเปอร์ดาร์กชายกูยังแรงกว่ามึงอีกแล้วมั้งเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ยฮะ ซุปเปอร์ ซุปเปอร์ดาร์กชายผมยังแรงกว่าอีกกับผมดูทรงแล้วเนี่ย หรือว่าตัวมันต้องเป็น damage คีวะ ผมผมต้องไปดูในช่อง YouTube สักหน่อยละว่า มันต้องใส่ทักษะอะไรถึงจะแรงนะทุกคนนะ เนี่ยผมใส่เลือดเต็มเต็มคาราเบลมาเลยนะทุกคนนะแต่มันก็ยังไม่แรงนะทุกคน เงื่อนไขมันคืออะไรอ่ะ ดูนะครับโป๊ะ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 อือหือมันก็หนึ่งล้านนะ damage หนึ่งล้านมันพอ พี่ ผมว่ามันต้องมากกว่าสี่สิบล้านดิ โอ้โหเอาแล้วมึงเริ่มใจเสียแล้วกู แต่ก็ไม่เป็นไรฮะทุกคนมันก็ day one นะทุกคนวันแรกที่เราสุ่มอ่ะ มันต้องไปอะไรมันมากทุกคน เราเข้าใจ โหแม่งของราคาแม่งตอดกูใหญ่เลยนะไอ้เหี้ย ผมว่านะไอสวิตจักรกลเป็นสายยื้อเกมมากกว่าผมว่ามันมันเหมือนมันไม่ค่อยแบบสู้เท่าไหร่เลย มันจะเอาจริงก็ต่อเมื่อทีมเราตายหมดแล้วทุกคนลองคิดว่าทีมตายหมดแล้วตัวเองแม่งเบียวอยู่คนเดียวไอ้เหี้ยก็ตายเหมือนเดิมอะ ดูดิ มึงจ่อโล่แบบโล่ม่วงยังไม่ได้โอ้โห คลิปนี้กูคนอคติเลยไอ้เหี้ยแต่ <laughs> ก็ลองดูแล้วกันนะฮะ <coughs> เมื่อกี้อาจจะเป็นไล่โจมตีก็ได้ใครจะรู้ เราจะเห็นอย่างนี้ทีมผมก็อึดนะ ก็โอยู ก็อย่างที่ผมบอกกับทุกคน เบต้านี้มันวัดที่เกมนานทุกคน คลิปจะนานก็ไม่แปลก ถ้าทุกคนสังเกตดีอะแม่งเกมเนี้ยแม่งยิ่งเล่นยิ่งนานทุกคน แต่ละ turn เนี่ย เหมือนแม่งเอามายื้อเกมอะ อื้อหือน่าโจมตีไม่ได้ โอซีนแมนผมแม่ง damage อย่างเบาอะ ปาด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 ก็ให้ โอ้โห โล่ไม่แตกไอ้เหี้ย มึงต้องรอให้อัศวินตายก่อนใช่ไหมมึงถึงจะโหดไอ้เวน ถ้าทุกคนได้ยินเสียงผมเคี้ยวนะ ไม่ต้องแปลกใจผมแดกน้ำแข็งอยู่ อือหือ ผมว่าผมต้องหาตัว speed สักตัวแล้ว ผมรอตัว speed ตัวใหม่อยู่ ถ้ามาผมเอาแน่นอนอะ ไม่ return ก็ ก็ก็เอา day one ไปเลย อื้อหือมึงเจาะโล่ชาติไหนแตกวะเนี่ย กูจะร้องไห้เลยเนี่ย ผมนึกว่ามันจะแรงขึ้น แรงขึ้นจริงๆ แต่นิดนึง แรงขึ้นนิดนึงมึงอย่าแรงเลยงั้นไอ้เหี้ย คือผมสงสัยระหว่างค่า damage จริงกับ damage ของเลือดเนี่ย มันจะมันจะ balance กันยังไงวะ คือ damage จริงมันมาจาก damage หรือเปล่า ก็คือมาจาก damage ที่มันสามารถเจาะได้หรือเปล่า แล้วทำไมผมเห็นมันเจาะแทบจะไม่เข้าเลยทุกคน คือเหี้ยอะไร ดูดิ Super Dark Shine ผมยังแรงกว่าอีกอะหรือว่ามันต้องมันต้องใส่คีจริงๆวะ ผมว่ามันต้องใส่ damage คีแน่เลยผมว่า โอ้ Super Dark Shine ยังแรงกว่าอีกอะเมื่อกี้อะ ผมว่า Super Dark Shine ได้โชว์มากกว่าอีกอะ มันแปลกอะ เดี๋ยวผมขอดูด้วยตาเปล่าเนี่ยว่าซุปเปอร์ดาร์กชายผมเนี่ยมัน damage เท่าไหร่วะ เมื่อกี้ลืมดู มันก็เกินไปอะผมว่า ซุปเปอร์ดาร์กชายแรงกว่า ไอ้ราชา เอ้ยไม่ใช่ราชาผิด ไอ้อัศวินจักรกลได้ยังไงบ้าไอ้เหี้ยเดี๋ยวขอดูหน่อยดิ damage มันเท่าไหร่ เนี่ย damage ราชาไอ้ไม่ราชาเนี่ย damage ของพี่ดำไม่ยังแรงกว่าอีกคือเหี้ยอะไร มันมัน balance ไหมเนี่ย อ๋อมันก็แรงนะ แต่มันแรงเฉพาะบางตัวมันยังสู้ราชาทะเลลึกไม่ได้ทุกคนตัวมันอะ เฮียเกมแม่งโคตรยื้อเลยแม่ง turn ที่แปดแล้วทุกคนเหมือนตาที่แล้วเลยอะ มันเป็นตัวที่ยื้อเกมอย่างนี้ที่ผมบอกกับทุกคนนะไออะไรนะ อัศวินจักรกลเนี่ย ตัวโคตรยื้อเกมอะ ดูเดี๋ยวโลกมันยังไม่แตกอะนะถ้าควรสังเกตไออัศวินน่ะ กว่าจะแตกก็อีกสักพักหนึ่งอะ โอ้โห มาอีกสองรอบทุกคนวันนี้เรามารีวิว อัศวินจักรกลนะทุกคนนะ ว่ามันแรงได้ขนาดไหนอะผมนะแรงขนาดที่ยื้อเกมได้ดูดิ ผมว่าผมต้องหาไอ้ที่มาปั้นให้มันสุดแล้วทุกคน มันปั้นยังไม่สุดนะ ผมว่าถ้าสุดน่าจะแรงอยู่แหละ แต่มันแค่ล้านเดียวมันพอหรอวะทำไมไม่ให้มันสักสิบล้านเลยวะไอ้เหี้ย damage ค่าเลือดอะ ก็อย่างว่านะข้อเสียก็คือถ้าเลือดเราน้อยแสดงว่ามันก็ตามค่าเลือดคือถ้าเลือดเราน้อยก็มันก็ไม่ตาไม่ได้ตามค่าเลือดดั้งเดิมเปล่า แต่ตอนที่ผมไปอ่านมาเขาบอกว่ามันมันตามค่าเลือดอ่าตอนก็คือหลอดเลือดมันสุดแค่ไหน มันก็สุดแค่นั้นต่อให้เลือดลดมันก็ damage เท่าเท่าเลือดเท่าเดิมเข้าเข้าใจไหมทุกคน เออมันบอกว่ามาตามตามค่าเลือดเดิมอะ หรือเปล่าวะไอ้ที่กูต้องอ่านภาษาจีนใหม่แล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย โอเคเจาะเข้าเนี่ยพอมันเจาะเข้า damage แรงมากทุกคนแต่พอเจาะไม่เข้านะไอ้เหี้ย damage อย่างกับควายเลยทุกคนโอ้โห รู้ว่ะไอ้เหี้ย แล้วแม่งมาโชว์เหี้ยอะไรแม่ง เกมที่สิบแล้วไอ้ควาย ผมว่าผมน่าจะแพ้ว่ะ <coughs> เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน เพราะว่าฝั่งเราเปิดก่อนน่าจะไม่แพ้หรอกมั้งหรือว่าแพ้วะเพราะเราดวลนี่หว่า แพ้ปะแพ้จริงๆนะเพราะเราดวลนะทุกคนนะโอ้โห ก็อย่างที่ทุกคนเห็นครับผมก็กว่าจะเก่งก็ตอนท้ายเกมแล้วเดี๋ยวไม่ก็รอให้อัศวินมันตุยก่อนนะทุกคนนะเอาตรงนะผมรู้สึกผมไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะเรื่อง ของการปาดอะมันปาดไม่แรงจริงๆหรือว่าผมยังอัพไม่สุดจริงๆวะเพราะตัวนี้ผมยังไม่ได้อัพเลยตรงนี้ เดี๋ยวรอให้ผมปั้นสุดก่อนทุกคน นะ ปั้นสุดที่เท่าแบบพวกเนี้ยเห็นไหมเนี่ย สิบแปด สิบแปด อะไรเงี้ย ผมต้องปั้นให้สุดสักสักรอบหนึ่งอะ แล้วก็ไอตัวนี้เดี๋ยว ผมน่าจะมาอัพอาวุธตรงนี้นะผมของมันนะ เพราะว่าผมชอบอาวุธมันนะมันเท่ดีนะ โหแม่งกูปาดเหงื่อเลย ตรงนี้อัพได้ยังอะตรงนี้ยังไม่ได้อัพเลยนี่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหาแล้วกัน อืม ผมใส่ค่าเลือดเยอะมากเลย การ์ด buff ก็เลือดนะ แต่เลือดตรงนี้ยังน่าจะไม่มีเพราะตรงนี้ด้วยหรือเปล่าวะ ผมก็อ่านภาษาจีนไม่ค่อยออกซะด้วยสิ อุ้ยรีทีแม่งห้าร้อยเลยวะ แต่ถ้าไม่รีก็สามร้อย อืม การ์ด buff มันดีแล้วเปล่าวะ โหการ์ด buff มันดีอยู่แล้วแหละ ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันหรอก ตรงนี้เหรอ อัพสักหน่อย เหมือนจะไอ้นี่วะ ของมันเกลือปะเนี่ย โอเค อ๋อ อ๋อ ต้องกดตรงนี้ก่อนเลยอ๋อ อ่ะ กูรี อ่ะฮะ โอเค ผมต้องการเลือดอ่ะ อันนี้อะไรอะ damage คีแล้ว น่าจะดาน่าจะเป็นอัตราคีผมว่า ถ้าขึ้นสามอันแบบนี้ โอ้โห อันนี้ไม่ต้องแปลกใจครับ โล่แน่นอนครับผม ขึ้นน้อยแบบนี้ ไม่ใช่ speed หรอกไอ้เหี้ย speed มันมันได้เยอะกว่านี้ทุกคน อันนี้โล่นะทุกคนนะ แล้วค่อยไปรีแล้วกัน ผมปั้นไม่สุดนะทุกคน การ์ด buff แม่งกระโปงทุกคน การ์ด buff ผมอะ ผมก็พยายามหาสุ่มการ์ด buff ดีๆแล้วมันก็ไม่มีอะทุกคน นี่อะไรเนี่ย damage ขี้เหรอ อะไรเดี๋ยวมึงให้อะไรมาแต่ละอย่างนะ โอ้ โอ้อีนี่ก็หมุนนานจริงมันเป็นเชี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห ทั้งคลิปเลย ตั้งแต่เมื่อวานเลย ผมว่าน่าจะมีคนมาเข้ามาสุ่มเยอะทุกคน เน็ตผมมันแบบดูดิมันไม่ดูดเลยทุกคน โอ้ย เหนื่อย หงุดหงิดไอ้เหี้ย ตัวมันไม่แรงทุกคน ผมหงุดหงิดมากเลย ต้องทำยังไงให้ตัวมันแรงวะ ปกติอะตัวตัว damage ค่าเลือดอะ อืม โอเค กูยอมเสียเพชร กูพูดแค่นั้นแหละ กูยอมเสียเพชรไอ้เหี้ย ถ้ามึงจะออกป้องกันสองอันอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย อย่าออกมาอีกนะ <coughs> เดี๋ยวผมดูให้นะผมว่าตัวมันเนี่ย มันจะเน้นค่าเลือดหรือว่า เอ่อ คีนะผมนะ โอ้ย อันนี้สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ได้ได้ดีกว่า โอเค นี่ผมว่างแล้วนะ มาอัพกับบัฟอะไรเนี่ย อันนี้อะไร damage เหรอ น่าจะ damage ทุกคน อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ขี้เหรอ ไม่รู้เหมือนกันทุกคน อ่ะ อัพไปเท่าที่ได้อ่ะ มันก็ห้าช่องอ่ะ อยากครบให้มันห้าช่องพอดี อุ้ย อันนี้ก็ได้อยู่ อุ้ย ขึ้นมาหมื่นนึงเลยเหรอ อุ้ย แรงไปเปล่า อุ้ย หมื่นนึงเลยอ่ะ กี่โมเละ โอเค อันสุดท้ายเป็น damage นะผม เท่าที่ผมสังเกตนะ ก็น่าจะเป็น damage กัดว่าผมก็โปกมากแล้วทุกคน อันนี้ damage ปะ น่าจะเป็น damage ทุกคน ตรงนี้เป็น ผมก็ดูไม่เป็นเหมือนกันอะเซิร์ฟจีน ผมว่าน่าจะปั้นไม่สุดนั่นแหละ เดี๋ยวรอให้ผมปั้นสุดก่อน ตรงนี้ก็ต้องปั้นอีก ผมควรย่อยตัวนี้แล้วไปใส่ให้ละไอตัวนี้ดีมันเนี่ย ผมรู้สึกว่าเด็กมันก็โหดอยู่แล้วนะ ผมว่ามันไม่จำเป็นต้องอัพสุดก็ได้ เพราะว่าเราเอาแค่คอมัน อ่ะอ่ะเดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึงแล้วกันนะทุกคนนะ อืม ก็เป็นการรีวิวที่ ผิดหวังเล็กน้อยนะผมนะ ผมนึกว่า damage จะแรงกว่านี้นะทุกคนนะ quest ก็ยังไม่เสร็จเลยนะดูให้เนี่ย quest ยังไม่เสร็จเลยทุกคน ก็นะ คลิปก็ประมาณเท่านี้กันแล้วกันนะผมนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยที่สำคัญ กดปุ่มกระดิ่งข้างๆบนหน้าจอให้เป็นรูปสีดำด้วยนะครับ คุณจะได้รับการแจ้งเตือนทุกการเคลื่อนไหวที่ผมลงคลิปอย่างแน่นอนนะครับผมนะ ก็ถามรู้สึกแย่ไหมอ่ะเหรอ อืม ผมไม่แย่นะสำหรับผมผมยังรู้สึกไม่แย่อยู่ ผมรู้สึกอย่างรู้สึกว่าตัวมันอ่ะ มันอารมณ์เหมือนตัวที่จะไล่เก็บงาน แต่ตัวอะไรอย่างนี้ เอางี้ผมต้องรอตัว damage เข้ามา อ่า ผมต้องหาตัว damage ที่มันแบบว่าสามารถเจาะทะลุเอ่อโล่นะผมนะ ของตัวนี้ได้ผม ซึ่งผมต้อง เอ่อ มีไม่ราชาเซลึกก็ตื่นนะผม ส่วนราชาเซลึกเนี่ย ผมสุ่มครับผม นะ ผมผมคิดว่าน่าจะต้องสุ่มแล้ว สุ่มนี่คือมันมีมันมีอยู่สองอย่างทุกคนหนึ่ง เอาหินตัวมัน แล้วไปรอ return ตัวอื่นเข้ามา อะไรอย่างนี้ ส่วนอันที่สองก็คือผมจะเอาตัว A I S R แล้วผมเพราะผมขี้เกียจสุ่มนะผมนะ ผมก็น่าจะเอาตัวมันมา แล้วก็ ทำเป็นราชาเทลึก S S S R นะผม เอ้ย S S R บวกนะผมนะ โอเค แล้วก็ขยันหมุนนานเหลือเกิน โอเค โอเค ก็ จบเพียงคลิปนี้กันแล้วจบแบบจืดชืดนะ เพราะว่า damage มัน มันไม่ได้สูงที่ผมคาดไว้ ไม่รู้ว่าประมาณสักหนึ่งล้านหรือสิบล้านเนี่ยทุกคนมัน ผมรู้สึกว่ามันน้อยไปอ่ะมันมันมันเทียบเท่ากับราชาเทลึกไม่ได้ทุกคนราชาเทลึกนี่คือแบบแม่งสุดจริงๆนะผม โอ พี นะ ใครที่จะเติมเนี่ยคุณก็เอ้ยใครที่จะสุ่มเนี่ยก็สุ่มเลยนะผมนะเพราะว่าเดี๋ยว Return จะกลับมาแล้วนะผม ส่วนเซิร์ฟไทยยังไงผมก็เอาแน่นอนครับผมนะแม่งไอ้เหี้ยโคตรแรงจริงนะทุกคนขนาดฝั่งตรงข้ามแบบอย่างเช่นผมเหลือคนเดียวแม่งมันก็ยังจะเอาอีกนะแม่งแรงจริงนะครับผมนะ แต่โล่ก็ต้องอึดเหมือนกันนะผมนะก็น่าจะอึดทั้งโล่อึดทั้งราชาผมนะโอเค งั้นผมขอตัวลาไปก่อนแล้วทุกคนนะแม่งเกมแม่งกากทุกคนดูดีโอ้โห หมุนวิดพื้นอยู่นั่นแหละโอ้ไปเลยไอ้เหี้ยอารมณ์เสีย